สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับ กับเหรียญรุ่นชนะจนครับ หลวงปู่รอดนะครับอภัสโรนะครับ วัดโคกกลม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ รุ่นเนี้ยรายการซีรุ่นเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีใบโพเล็กและเป็นต้นโพเลยนะโอ้โหใบโพเล็กเนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์ ครึ่งองค์เหรียญรูปไข่ข้างหลังเป็นมังกรคู่นะครับส่วนเป็นพิมพ์ เป็นซีนแบบต้นโพเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์ นะครับเหรียญรูปไข่ไม่มีห่วงกับพิมพ์นั่งเต็มองค์นะครับหลังเต่าครับโอ้โห เหรียญทั้งสองเหรียญนี่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูจำนวนการจัดสร้างหน่อยเดี๋ยวมีซีนเดิม2ซีนเดี๋ยวแกะให้ดูว่าจริงที่ผมบอกหรือเปล่านะครับพอดีหาข้อมูลพอได้พอสมควรรุ่นเนี้ย พอแกะรุ่นเนื้อมาเนี่ยจะไม่มีบอกว่ารายการเท่าไหร่แต่จะมีโค้ดที่เหรียญชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกับหลวงปู่รอดนะครับอาภัสโลนะครับเหรียญชนะจนอันนี้เป็นหนึ่งพิมพ์นะครับพิมพ์เหรียญ รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับข้างหลังเป็นมังกรคู่ นี่นะครับนี่มาดูโค้ดแต่ละโค้ดนะจะบ่งบอกเนื้อนะครับถ้าเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับองค์พระมังกรทองเนี่ยจะโค้ดจอจานนะครับเนื้อฉนวนก็ชอช้างอันนี้ชัดเจนอันนี้ง่ายนะครับส่วนเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับโค้ดตัวนะนะครับเนื้อสามกษัตริย์โค้ดเลข3เป็นไงครับ เริ่มมาดูให้ดีนะครับนี่โค้ดเลข3นะ ส่วนเนื้อทองระฆังนะครับก็จะเป็นโค้ดดอกบัวตูมนะครับ ดอกบัวตูมดอกบัวบานโอ้โหทั้งตูมทั้งบานเลย นะครับทั้งดอกบัวตูมและดอกบัวบานนี่เห็นไหมสองข้างซ้ายกับขวานะครับ ส่วนจะเป็นเนื้อปากก้าเนี่ยจะเป็นรูปโค้ดใบโพอย่างนี้นะครับส่วนรายการเนื้อต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินทองแดงซาตินเนี่ยจะเป็นโค้ดดาว2ดวงซ้ายขวานะครับ ส่วนถ้าเป็นเนื้อสตะโลหะก็จะเป็นโค้ดดอกบัวตูมอันนี้ผมมีตัวอย่างด้วย นะครับส่วนเนื้อทองทิพย์ซาตินนี่ก็โค้ดดอกบัว2ดอกเป็นดอกบัวบานเหมือนกันครับนี่ นะครับซ้ายขวาเลยนะครับส่วนเนื้อปากก้าซาตินก็จะโค้ดใบโพ2ด้านเลยนะครับปากก้าซาตินอ๋องานซาตินก็ เพิ่มจาก1เป็น2นะครับง่ายๆนะครับส่วนเนื้อเงิน หลายคนนี่สงสัยเนื้อเงินจะโอ้โหเนื้อเงินกับกระไหลเงินใกล้เคียงกันมากนะครับเนื้อเงินก็จะเป็นโค้ดยันหลวงปู่นะครับตามรูปเลยนะครับส่วนเนื้อกะไหลทอง เนี่ย ส่วนเนื้อกะไหลทองเนี่ยก็จะเป็น โค้ดก้อนทองซ้อนกัน3ก้อนเป็นกระไหลทองนะถ้าเป็นกระไหลเงินเนี่ย จะเป็นโค้ดก้อนทอง2ก้อนและกระไหลนาคอันนี้เขียนผิดนะไม่ใช่กระไหลเงินนะครับเป็นกระไหลนาคนะกระไหลนาคเนี่ยจะเป็นก้อนทอง1ก้อนครับส่วนเนื้อนวะโอ้โหผมเปิดมาได้เนื้อนวะ1เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแล้วใกล้เคียงมากเลยก็เป็นโค้ดหยินหยางอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะและอีกเนื้อก็จะเป็นกระไหลทอง3ก้อนอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญจริงแล้วก็ซีลด้วยเลยครับมา อันนี้ครับจะเป็นซีลอย่างนี้ครับเป็นซีลคล้ายๆต้นโพนะครับนี่คือซีลเดิมนะกับเหรียญชนะจนรุ่นนี้จะเป็นถ้าเป็นซีลอย่างนี้จะเป็นเหรียญ5แชะพูดง่ายก็เป็นเหรียญชนะจน5แชะเป็นเหรียญ นั่งเต็มโอ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นพิมพ์นี่เหรอเฮ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย ผมสับสนหรือเปล่า เฮ้ยเป็นต้นโพเต็มเป็นเหรียญนี่เหรอเดี๋ยวผมไม่ได้แกะนานแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหต้องขออภัยนะเดี๋ยวดูว่า ผมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะเมื่อกี้เป็นซีลเต็มเลยนะซีลเต็มเป็น เหรียญเต็มองค์นะครับเป็นเหรียญครึ่งองค์โอ้โห พูดผิดพูดถูกเลยทีนี้นี่ครับมังกรคู่รูปใบโพอย่างนี้ก็จะเป็นเนื้อปากก้านะครับมังกรคู่อย่างนี้อันนี้เป็นลงยาจีวรนะครับพิมพ์ครึ่งองค์พื้นแดงนะครับเนื้อปากก้าผมแกะซีลนี้หน่อยอันนี้ต้องเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะ ผมจำผิดแน่เลย <laughs> เพราะผมแกะเล่นจนหมดแล้วนะครับแกะเล่นจนเหลือไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆดู ถ้าเป็น พิมพ์ต้นโพน่าจะเป็นพิมพ์ชนะโจรอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เต็มอย่างนี้นะครับอ๋อโอเคผมเข้าใจผิดเฉยๆ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวว่าเนื้อเงินนะ เฮ้ยอย่าว่าเนื้อโอ้โห เป็นโค้ดนี่ครับก้อนเงิน2ก้อนโอ้โหเป็นกระไหลเงินโอ้โห กระไหลเงินลงยาจีวรครับเป็นไงครับ โอ้โหพื้นแดงขอบม่วง ขอบแดงดำอีก มาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันไปเลยแล้วกันครับ มาเดี๋ยวมาดูเหรียญกันไปเลยครับนี่ครับ นี่เป็นพิมพ์โอ้โหคล้ายเหรียญ5แชร์นะเป็นพิมพ์หลังเต่าเล็กน้อยเนี่ยเหรียญเต่านูมเป็นยันจมนะครับยันจม โค้ดนี่ชัดเจนใช่ไหมครับเป็นก้อนเงินนี่เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับข้างหลังเขียนว่าปี2564และยันมากมายเลยนะครับเดี๋ยววัดขนาดของเหรียญให้หน่อยนะครับเดี๋ยววัดขนาดของเหรียญขนาดของเหรียญนะครับขนาดของเหรียญ ขนาดของเหรียญประมาณกว้างประมาณ3เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนนะครับก็ถือว่า ขนาดกำลังดีนะผมมองว่าสวยเลยนะครับดูครับ ยันอักขระเลขยันต่างๆชัดเจนเลยกับเหรียญชนะจนพิมพ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์เต็มองค์เดี๋ยวผมเอาพิมพ์เต็มองค์ให้หมดเลยเนาะพิมพ์เต็มองค์ก็จะมีเนื้อนวะนี่ครับ พิมพ์เต็มองค์โค้ดทั้งเนื้อนะทั้งพิมพ์ทั้งสองพิมพ์เนี่ยจะใช้โค้ดอย่างเดียวกันเลยนะครับถ้าเนื้อนวะก็เป็นหยินหยางนี่เป็นเนื้อนวะครับลงยาจีวรนะครับพื้นส้มม่วงโอ้โหเนื้อนวะพิมพ์เต็มองค์นะ ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับเนี่ยข้างหน้าเขียนว่าอะไรบ้าง โอ้โหถือว่าสวยนี่ครับนี่ครับหยินหยางอยู่นี่เห็นไหมครับหยินหยางเห็นไหมครับหยินหยางอยู่ นี่หยินหยางอยู่ซ้ายมือผมเห็นไหมครับซ้ายมือนี่ซ้ายมือ โอ้หมายเลข30นี่คือเนื้อนวะแต่จริงสีก็ออกนวะอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ยาก นี่ครับต่อไปครับก็เป็นเนื้อ กระไหลทองกระไหลทองลงยาจีวรพื้นน้ำเงินขอบเขียวนี่ ลงยาแบบไม่เลอะเลยลงยาสวยด้วยนะครับ นี่ครับกระไหลทองก็จะเป็นทองนี่ครับก้อนทอง3ก้อนเห็นไหมครับก้อนทอง3ก้อนเลขโค้ดอยู่ด้านซ้ายก้อนทองอยู่ด้านขวานะครับต่อไปเป็นกระไหลเงินที่เราดูไปแล้วนี่กระไหลเงินเราดูไปแล้วนะครับกระไหลเงินก็จะเป็นทอง2ก้อนแล้วก็จะเป็นกระไหลนาค อันนี้เป็นกระไหลนาคลงยาจีวรพื้นชมพูนะครับขอบเหลืองดำ นี่เป็นกระไหลนาคนะนี่กระไหลนาคนะครับก็เป็นก้อนทอง1ก้อนเห็นไหมครับกระไหลนาค โอ้แต่ยันอะไรยันจมอย่างนี้สวยดีสุดท้ายที่ผมมีโอ้ยไม่สุดเด็เกือบสุดแล้วเนี่ยครับอันนี้เนื้ออะไรครับ อันนี้เนื้ออะไรเลขโค้ดอยู่ไหนโค้ดอยู่ไหน อ๋อนี่โค้ดดอกบัวเห็นไหมครับโค้ดดอกบัวตูมนะครับด้านซ้ายมือเห็นไหมครับนี่โค้ดดอกบัวตรงนี้นี่ ดอกบัวเป็นเนื้อสัตตะโลหะครับถ้าโค้ดดอกบัวตูมเป็นเนื้อสัตตะโลหะนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะโอ้โหลงยาจีวรลายเสือส้มขอบขาวโอ้โห เป็นลายเสือนะเนื้อสัตตะน่าจะเป็นลายเสือทั้งหมดหรือเปล่าครับ ในเหรียญนี้เนื้อสัตตะหรือเปล่าเนี่ยลงยาลายเสือขาวลงยาจีวรผมดูนะ โอ้โหไหนไหนโอ้โหดอกบัวเหมือนกันครับนี่ก็เนื้อสัตตะแต่ว่าเนื้อสัตตะก็น่าจะเป็นลายเสือทั้งหมดนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญอันนี้เนื้ออะไรครับอันนี้เนื้ออะไร อันนี้ก็เป็นทอง3ก้อนก็เป็นกระไหลทองครับนี่ นะครับต่อไปครับนี่เหมือนเนื้อเงินที่ผมบอกเนี่ยผมนึกว่าเนื้อเงินเห็นไหมครับโอ้โห อันนี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์แล้วนะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเหรียญชนะจนพิมพ์ครึ่งองค์ลงยาจีวรพื้นแดงและขอบม่วงนะครับพื้นแดงขอบม่วง นี่ครับ ก้อนทอง2ก้อนหมายเลข71โอ้โหเลขสวยข้างหลังเป็นมังกรนะครับแล้วก็ยันหลวงปู่นะครับนี่เหรียญว่าชนะจนชัดเจน นะครับอันนี้คือเป็นกะไหลเงินนะครับ กะไหลเงินก็ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.7 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.9 เซนโอ้โห เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ มังกรนี่ ชัดเลยนะครับสวยดีผมยังชอบเลย หน้าหลวงปู่รอดก็ชัดนะครับต่อไปก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นกระไหลทองไหมครับกระไหลทองไหมทองกี่ก้อนทอง3ก้อนซ้อนกันเห็นไหม3ก้อนซ้อนกันครับอันนี้เป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองลงยาจีวรพื้นเขียวโอ้โหสวยอยู่นะ กระไหลทองลงยาจีวรพื้นเขียวครับต่อไปครับอันนี้เนื้อสีน่าจะเป็นฉนวนเนาะ ลงยาจีวรพื้นเขียวครับน่าจะเป็นฉนวนนะ ฉนวนครับตอกโอ้โหเลข7ตัวเดียวครับเนื้อฉนวนโอ้โหชัดเลยเนาะสวยดีเนี่ยชนะจนนะครับอนาคตมีแน่นอนชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อปากก้าลงยาจีวรพื้นแดงครับเนื้อปากก้าก็ตอกใบโพอย่างนี้ครับนี่เนื้อปากก้าตอกใบโพ เราจะมีเนื้อโอ้โหผมมีแบ็คโรเดียมด้วย แบ็คโรเดียมนะครับรุ่นนี้จะสร้างมาไม่290ลังก็200ลังนะพอดีใบรายการไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับเป็นแบ็คโรเดียมองค์ทองครับนี่ แบ็คโรเดียมในต่อคนละจอจานครับแบ็คโรเดียมก็จอจานนี่เอาไปมังกรทองด้วยนะครับต่อไปเนื้ออะไรผมมีเนื้ออะไรอีกเนี่ย อันนี้น่าจะสัตตะมั้งเนี่ยลงยาจีวรพื้นส้มครับ นี่ก็เป็นใบดอกบัวตูมก็เป็นเนื้อสัตตะโลหะโอ้โหเริ่มจำได้นะสัตตะมันก็จะออกเหลืองๆแบบ ส้มๆหน่อยนะครับนี่เนื้อสัตตะอย่างนี้ไม่ได้เหลืองสุกนะครับสุดท้ายก็จะเป็นน่าจะเป็นกระไหลนาคอันนี้ กระไหลนาคลงยาจีวรลงยาโอ้โหสามสีเลยครับ แดงม่วงดำนะครับนี่กระไหลนาคก็ทองก้อนทองหนึ่งก้อนโค้ดนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญรุ่น ชนะจนนะครับ หลวงพ่อโอ้โหเดี๋ยวผมเอาลงยาที่สวยเนาะลงยาเขียวเหนียวซับแล้วกัน นี่ครับเหรียญชนะจนของหลวงปู่รอดนะครับอันนี้รุ่น2พิมพ์นะกับพิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ